แต่อีกอันหนึ่งผมว่าตอนเนี้ยคนเนี้ยไม่ค่อยตามเรื่องนี้กัน คนไทยอ่ะไม่ค่อยตามตามน้อยแล้วกัน เรื่องที่รัฐบาลจะขอเมื่อวานที่เราคุยเรื่องนี้ปกนะอย่างว่าคิดว่าคุยไปแล้วนะที่ตัวดิจิตอลที่จะออกมาเป็นโทเค็นอ่ะ government
อ๋อ อ่าอ่า
คุยแล้วใช่ไหมเรื่องเนี้ยมันคือการซิกแซกนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่คุยกับอาจารย์รุ่นน้องคนหนึ่งที่สอนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ เขาก็บอกว่า เอ้ยพี่เรื่องเนี้ยซิกแซกเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมันกู้เงินจนจะเต็มเพดานแล้วนะครับ 70%ต่อ GDP อ่ะมันเต็มจะเต็มอยู่แล้ว มันก็จะขอขยายเนี่ยมันก็จะยากเพราะมันต้องไปผ่านสภา แล้วสภาตอนเนี้ย มันก็หึ่มๆกันอยู่นะฮะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพรรคเสี่ยหนูจะเอายังไงนะครับพรรค พูดง่ายๆคือพรรคประชาชนจะเอายังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพรรคอื่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะพรรคลูกบรรหารลูกบรรเหินเนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเขาก็โอเคนายรอดกูก็รอดอะไรประมาณเนี้ยแต่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าโยนหินถามทางก่อน ออกมาเป็นเรียกว่าดิจิทัลนะครับเป็น government token นะฮะ government token คือกู้เงินโดยไม่ผ่านระบบปกติ
อืม
แต่จะออกมาเป็นรูปดิจิทัล ซึ่งถามว่ายังไงก็คือเงินกู้อยู่ดีแหละ ก็คือเงินกู้ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กู้แบบเดิมๆกันนะ คือเรื่องเนี้ยถ้าไปพูดจริงๆอ่ะ มันต้องเข้าใจหลักเศรษฐศาสตร์ในระดับหนึ่งก่อน คืออันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่า รัฐบาลไทยอ่ะมันมีกรอบเพดานหนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมัน cap ไว้ที่ 70%ของ GDP ซึ่งตอนนี้แม่งจะเต็มอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ไอการขยายเพดานหนี้เนี่ย มันขยายมาตลอดนะ โอ้ตั้งแต่ ปี 2000 ต้นๆเนี่ยมันก็เคยเดี๋ยวนะ ผมเอาย้อนหลังไปประมาณ ผมไม่กล้าพูดว่ามันเริ่มขยายตั้งแต่เมื่อไหร่ดีกว่า แต่มันขยายมาไม่ต่ำกว่า 10 ปี 12 ปีแล้วล่ะน้ำขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนสมัยตู่ก็จำเป็นต้องกู้ อันนั้นเขาก็อ้างว่าจำเป็นเพราะว่ามันมีโควิด อันนั้นก็พอรับฟังได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอมายุค แพทองธารเนี่ย หรือแม้ยุคเศรษฐาก็ได้ มันก็ ที่จะทำไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต คนละหมื่นน่ะน่าจำได้ไหมแล้วตอนนั้นต้องใช้เงินประมาณ500,000กว่าล้านอ่ะ
อืม
มันเงินมันไม่พออยู่แล้วนะรายได้ประเทศมันก็ไม่มีใช่ไหมทีเนี้ยคนที่อยากรู้เรื่องนี้นะฮะคุณลองไปหาหนังสือเรื่องเกี่ยวกับหนี้สาธารณะนะครับหนี้สาธารณะมันคืออะไรแล้วหนี้สาธารณะของไทย มันกำหนดไว้โดยพูดง่ายๆคือโดยกรอบของมันเรียกเพดานหนี้อ่ะคือตอนนี้มันขยายมาอยู่ที่ 70% ของ GDP นะฮะสมมติ GDP นะเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วหนี้ที่นะจะก่อเป็นหนี้สาธารณะเนี่ยมันจะต้องเป็นเงิน 70% ของวงเงินใหญ่ของ ตัว GDP
อืม
ถ้าน้ามี GDP เยอะๆคือหมายถึงว่าประเทศน้ามีรายได้เยอะๆน้ารวยอ่ะพูดง่ายๆน้ารวยน้าก็ก่อหนี้ได้สูงๆเพราะว่ามันก็สูงขึ้นไปแต่ถ้าน้าเสือกแบบ
ใช่ก็กู้ไปสิ ใช่
<laughs> ของเก่าก็ยังใช้ไม่หมดเลยมึงก็กู้หนี้มาตูดบวมขนาดเนี้ยนะกลายเป็นดินพอกหางหมูเนี่ยถ้ามึงจะกู้อีกเนี่ย มันจะเต็มเพดานทีนี้ถ้าจะมันเต็มเพดานปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องไปเข้าสภาใช่ไหมถ้าสภาคว่ำเดี๋ยวก็เกิดปัญหา
มันต้องมีเหตุผลเยอะนะ
มันก็เลยกลาย ก็ซิกแซกไปไงซิกแซกเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้ว
เออ
ผมจะใช้คำว่าอะไรนะคือถ้าผมไม่ได้เรียนมาผมก็ไม่รู้หรอกนะใครจะไปรู้วะ <laughs> พูดจริงถ้าผมเรียนแบบนาฏศิลป์ก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะนี่มันเรียนรัฐศาสตร์ไงมันก็เลยพอต้องรู้อะเพราะว่าเวลาการ กำหนดพูดง่ายคืองบประมาณในประมาณเนี้ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่เราถึงบอกว่าถ้าใครไปดูนะครับ ตั้งแต่ช่วง ประมาณ ตั้งแต่ปี2021เนี่ยหรือตอนนี้มัน2025ใช่ไหมมันก็ประมาณ4ปี5ปีที่แล้ว คือตอนนั้นเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ GDP ของไทยอ่ะ มันอยู่ที่ประมาณ 56% หรือ 55.6 ยังประมาณ
อืม
55.6 หรือ 56อ่ะนั่นที่เป็นเรื่องกลมๆเขาบอกว่าถ้าหากกู้เงินครบเต็มจำนวนจากส่วนที่เหลือของพระ ราชกำหนด กู้เงินทั้งสองฉบับในตอนนั้นอ่ะมันอีกประมาณ 1.5 ล้านล้านเนี่ย ไอ้สัดส่วนหนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปจาก 55.6 อ่ะเป็น 60% คือมันก็ตอนนั้นคือปี 21 นะ2021 นะทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกอ่ะมัน 2025 นะครับ ไอ้กรอบเพดานหนี้อ่ะมันขยายขึ้นไปขยายขึ้นไปแต่แน่นอนมันก็จะมีบางปีที่ GDP มันโตขึ้น คือผมย้ำ เหมือนกับน้าเนี่ยถ้าน้ามีปัญญากู้เงินแล้วน้ามีปัญญาใช้เขาอ่ะไม่มีปัญหา แต่ที่เขากลัวคือมึงกู้แล้วมึงใช้เขาไม่ได้
อืม
แล้วมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายใช่ไหมอย่างตอนที่เมื่อกี้ผมพูดค้างๆไว้เนี่ยตอนปีโควิด -19 ระบาดตอนนั้นในยุครัฐบาลตู่นึกออกไหมคือรัฐบาลทุกประเทศบนโลกใบนี้มันต้องหาเงินอัดลงมาให้ได้เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่หมุนค้าขายไม่ได้คนออกจากบ้านไม่ได้มันก็ต้องพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นยังไงที่จะทำง่ายสุดก็คือกู้มาก่อนกู้มาแล้วก็อัดลงมาให้ได้เพื่อจะให้เศรษฐกิจมันหมุนอย่างที่บอกคนออกจากบ้านไม่ได้แล้วคุณให้คนออกจากบ้านมามากๆแล้วมันไอตัวของโควิด
อืม
-19 มันระบาดเยอะๆมันคนตายห่า นึกออกมาคือป่วยตายเขาเรียกตายห่าใช่ไหมถ้าอุบัติเหตุไม่เรียกตายโหงใช่ไหมถ้าคนตายห่าเยอะๆเนี่ยในประเทศมันก็แย่เหมือนกันนะมันก็ต้องมันก็เสียแรงงานแล้วก็
อืม
ความขวัญเสียของคนในประมาณนี้ก็ต้องขยายขึ้นไปทีเนี้ย ผมถึงได้พูดอยู่คำหนึ่งบอกว่ามันไม่ประหลาดหรอกถ้าคุณจะมีหนี้สาธารณะเยอะๆอย่างญี่ปุ่นอย่างใครดีวะ สิงคโปร์เนี่ยหนี้สาธารณะมันเต็มเลยแต่มันมีปัญญาใช้ มันกู้มาแล้วมันใช้ได้จะไปเดือดร้อนเขาทำไมอ่ะใช่ไหมแต่บ้านเราอ่ะกู้มาแล้วมีปัญญาใช้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าดูจริงๆอ่ะ หนี้สาธารณะของประเทศไทยอ่ะเมื่อเทียบกับ GDP อ่ะเขาเทียบเฉพาะในเอเชียนะเฉพาะในเอเชียนะเขาบอกว่ามันเพิ่มจนน่าเป็นห่วงนะ คือมันคือพูดง่ายคือประเทศไทยเป็นหนี้เยอะมากอ่ะใช่ไหมเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยเดี๋ยวมันลงรายละเอียดเยอะแล้วคุณจะเวียนหัวแต่ว่าผมอยากจะให้จับตามองไอ้กรณีที่มติครม.ออกมาเมื่อวัน อังคารเนี่ยที่เขาประชุมครม.เมื่อวานเนี่ยแล้วบอกว่าให้มีการใช้เป็น <coughs> เขาเรียกว่า government token นะครับแล้วก็บอกว่า เนี่ยเป็นการ ออกมาเพื่อจะให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อพันธบัตรต่างๆนานาได้คนละ100 200 500อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้มันคือข้อแก้ตัวมันนะแต่มันคือหนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็
อืม
จะเป็นการเหมือนโยนหินถามทางว่าเฮ้ยถ้าอันนี้มันผ่านออกมาได้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ digital wallet อะไรด้วยหรือเปล่าซึ่งเขาก็ยังอยากจะทำ digital wallet นะแต่รู้สึกวันนี้เท่าที่ผมดูข่าวเนี่ยนะเมื่อก่อนจะเข้ามาคุยรายการกับน้าเนี่ย เห็นพี่ชัยชุนเขาบอกว่าเฮ้ยกู้มาครั้งเนี้ยเอาไม่เอาไปแจกแล้วนะคือไม่เอาไปแจกหวานไม่ได้แล้วนะไปแจกคนละอะไรคนละหมื่นคนละหมื่นอะไรไม่ได้แล้วนะ
จริงอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะแต่ว่าผมเห็นข่าวแวบๆคือผมเห็นข่าวจริงๆจริงๆเดี๋ยวนะฉบับไหนวะเดี๋ยวนักข่าวแนวหน้าผมส่งมา
อืม
คือเขาพูดเองเลย ข่าวเอามาลงไม่ใช่เขาพูดเองผมยังไม่ได้ยินเสียงเขาแต่ข่าวเนี่ยเอามาลง ว่าพี่ชัยบอกว่า เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่ชัยบอกว่า ชะลอแผนแจกเงินหมื่นเฟส3พี่ชัยบอกว่าเนี่ยต้องรับต้องชะลอแล้วว่าต้องการจะเอาเงินเฟส3ที่แจกคนละหมื่นคนละหมื่นเนี่ยต้องชะลอแผนนี้แล้วต้องมาทบทวนแผนกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่เพราะไม่งั้นไปไม่รอดเดี๋ยวผมเอาข่าวให้คุณดูสักนิดเพราะมันออกมาประมาณเนี่ยหลังเที่ยงเนี่ยประมาณบ่ายโมงเนี่ยคือพี่ชัยก็บอกว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาบอกว่าขณะนี้ยังไม่กำหนดวันประชุมโดยตรงคือเขาก็ต้องหาทางประชุมเพื่อจะ พูดง่ายกำหนดแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะไม่งั้นเนี่ยมึงจะไปไม่รอดหรอกแล้วก็วันนี้รู้สึกบางคนอาจจะบอกว่ามีข่าวดีนิดนึงที่บอกว่า ตัวของรัฐมนตรีคลังของอเมริกานะฮะเบสเซต บอกว่าโอ้ยแบบ แผนที่เราจะไปเจรจาเรื่อง tariff กับอเมริกาเนี่ยเป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ forth นะฮะ forthcoming คำว่า forthcoming เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขา ยินดีกับเรา 100% นะแต่เขาก็ไม่ได้ด่านะคำว่า forthcoming มันมีหลายความหมายมันอาจจะเป็นความหมายที่แบบว่าโอเคอย่างตรงไปตรงมาอย่างที่มันกำลังจะไหลตรงมาแบบนั้นหรือว่าสิ่งที่มันจะมาในรูปแบบนั้นในประมาณเนี้ยคือมันต้องไปดูบริบทเวลาเราพูดคำว่า forthcoming หมายถึงอะไรแต่มันมีคำว่า Thailand อยู่เลยยืนยันแต่คำว่า Thailand ที่เขาพูดเนี่ย เขาไม่ได้หมายความคือในนั้นเนี่ยเขาพูดถึงไต้หวัน
อืม
เขาพูดถึงอินโดนีเซียนะต้องไปฟังภาษาอังกฤษแล้วมันจะมีเวลาเขาพูดเนี่ย เขาพูดเสร็จแล้วมันเหมือนกับมี apostrophe แล้วมันต่อมาด้วยคำว่า Thailand แต่เขาไม่ได้บอกว่า Thailand เนี่ยอู้ทำแผนได้ดีเขาไม่ได้พูดนะอันนี้ผมยืนยัน ผมฟังอยู่หลายรอบเลยว่าที่ตกลงมันยังไงวะคือเขาพูดถึงประเทศอื่นนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแล้วเสร็จแล้วมันก็มีไทยแลนด์มาต่อแต่ต่อเนี่ยไม่ได้ต่อในเนื้อเดียวกันแต่ว่าก็พูดทำนองว่าเหมือนไทยแลนด์ ก็มีการส่งแผนมาอะไรประมาณนี้แต่เขาบอกว่าของประเทศอื่นเนี่ย มันอยู่ในสภาพที่มันดีอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันคือเรื่องเนี้ยคนที่ฟังภาษาอังกฤษได้และเข้าใจภาษาอังกฤษในระดับดีคืออาจจะดีกว่าผมนะคือผมก็พยายามฟังมาอยู่ตั้งนานตกลงนี่มึงจะอะไรวะแต่เขาไม่ได้ด่าว่าเราแผนเราเลวเขาไม่ได้บอกนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกอุ้ยแบบคุณดีมากไม่ใช่นะฮะคือไอ้ที่เขาพูดว่าแผนดีดีดีอ่ะมันเป็นแผนของประเทศอื่นแล้วขณะเดียวกันมันติ่งประเทศไทยเข้ามาแต่มันเป็นบริบทที่มันต่อมามันไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่แบบเขาพูดปุ๊บอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า อย่างเช่นไอ้ตัวแบสเซตมันพูดเนี่ยเวลามันพูดถึงไต้หวันนะมันก็จะบอก Island of Taiwan นะ Island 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 เกาะแห่งไต้หวันคือมันไม่กล้าพูดเป็นแบบรัฐเพราะมันกลัวเดี๋ยวจีนกระทืบมันเพราะมันเพิ่งไปคุยกับจีนมาเมื่อไม่นานแล้วจีนเนี่ยมันก็ถือตัวมากว่าถ้ามึงไปยกฐานะของไต้หวันเป็นประเทศเมื่อไหร่เดี๋ยวมึง
ไอ้นั่น มีเรื่อง
เดี๋ยวมีปัญหาทีนี้มันก็เลยต้องระมัดระวังคำพูดต้องไปฟังนะมันมีการตัดตรงนี้ออกมาเป็นคลิปเยอะเลย ซึ่งแต่รัฐบาลเนี่ยเขา ไปรีบดีใจเลยบอกโอ้ยแบบ เรามีแผนเจรจาที่ดีคือไม่ใช่เขายังไม่ได้บอกแผนเจรจาคุณดีแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกแผนเจรจาคุณเลวแต่เขาพูดถึงแผนเจรจาคนอื่นที่มันดีแล้วมันมีติ่งประเทศไทยเข้ามา ซึ่ง เขาไม่ได้บอกว่าไทยแลนด์ดีผมยืนยันแต่เขาไม่ได้ด่าแต่เขาไม่ได้ชมเขาก็พูดเหมือนลอยๆขึ้นมาโอเคเวลาพูดถึงเอเชียอะไรมันก็มีประเทศไทยอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับทีนี้กลับมาเรื่องที่กำลังพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยไอ สิ่งที่ผมบอกว่าตัวของพี่ชัยบอกว่าชะลอแผน จะแจกเงิน10,000 บาทเฟสที่3เนี่ยอันนี้เขาพูดจริงๆนะครับ
อืม
เขาก็บอกเองว่าอันนี้มันจำเป็นต้อง เนี่ยไอโครงการแจกเงินหรือ Digital Wallet 10,000 บาทเฟสที่3เนี่ยที่บอกจะแจกให้คนอายุเท่าไหร่16 ถึง 20ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมันมีประมาณสัก 2,700,000 คนเลยประมาณเนี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยต้องขอชะลอไปก่อน เขาใช้คำนี้เลยนะนี่ผม
ชะลอไปก่อน
เขากล่าวว่าต้องขอชะลอไปก่อนเพื่อจะดูความเหมาะสมเขาไม่ได้บอกว่ายุติแต่คำว่าชะลอเนี่ย แม้ น่าจะให้เขาพูดคำว่ายุติเฉลอ
ไม่ได้ดิ
เท่ากับตีนถีบหน้าแพทองธารเลยนะ
เออชะลอไปก่อนเดี๋ยวยุบสภาอะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องจ่าย
มันคือคำว่าชะลอไปก่อนเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบ แม้นะต้องเข้าใจอย่างเขาเป็นคนอยู่พรรคเดียวกับแพทองธารและแพทองธารเนี่ยพูดเรื่องแจกเงินอะไรมาตลอด
เออเออ
นึกออกไหมถ้าบอกว่าไม่ทำแล้วเลิกทำเด็ดขาดอาชิบหายมึง ก็เท่ากับเอาตีนถีบหน้ากันเองนะตอนนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เห็นได้แหละว่าเขา
อืม
เห็นแล้วแหละว่าการแจกเงินเนี่ยเงินมันไม่มีจะแจกแล้วมันต้องไปกู้มาอีกเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอว่าไอ้กรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี69เนี่ยมันจะออกมาแบบไหนยังไงนะครับและที่สำคัญอย่าลืมว่า ประเทศไทย หนี้ GDP หนี้สาธารณะต่อ GDP อ่ะมันจะชนเพดานอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็จะเหนื่อย แล้วตอนนี้อย่างที่บอก Moody's นะครับที่มันปรับเนื่ออกมาปรับ outlook เราอ่ะจาก stable เป็น negative อ่ะตอนนี้มันยังเป็นแค่ปรับ outlook นะฮะ แต่ถ้าคุณแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ย มันจะปรับจริงๆคราวนี้ไม่ใช่ outlook แล้ว มันจะบอกคุณเลยว่าตอนนี้สถานะของคุณหรือความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจของคุณอยู่ระดับไหน นะครับ ซึ่งถ้ามันปรับลดลงมาเนี่ย เวลาคุณจะไปกู้หนี้ยืมสินใคร หรือว่าเวลาคุณจะไปลงทุนกับใคร หรือใครจะมาทำธุรกิจกับคุณเนี่ยเขาก็จะมองสถานภาพคุณไม่ดีแล้วว่าเฮ้ยอีนี่มันแบบหนี้สินเยอะว่ะล้นพ้นตัวว่ะมันไปรอดเปล่าวะเขาก็ไม่ค่อยอยากมายุ่งกับเรา แล้วเขาก็สมมติเราจะต้องไปทำธุรกิจกับใครเนี่ยคงไม่มีใครอยากทำธุรกิจกับคนที่มันมีหนี้สินเยอะๆนะ เพราะว่ามันไม่น่าเชื่อถือ แต่มันมีข้อยกเว้น
ใช่
มีคนบอกว่าเอาทำไมอเมริกามันหนี้สินเยอะ ผมถามแล้วมึงเป็นอเมริกาเหรอ บางทีผมถามบางทีผมคุยกับเพื่อนอ่ะเพื่อนมันก็จะกวนตีนนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบนิยมชมชอบทักษิณอะไรมากนะแต่มันก็จะพยายามถามแย้งๆผมว่า แล้วมึงคิดมึงเป็นอเมริกาปะล่ะ ถ้ามึงคิดมึงเป็นอเมริกามึงก็ทำไปเถอะมึงทำได้ไหมคืออเมริกาอย่าลืมว่ามันเป็นหนี้คนเนี่ย ผมว่าเกือบจะทั้งโลกแล้วมั้ง
อืม
เพราะว่ามันเป็นประเทศที่มันพิมพ์แบงค์ได้เองนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้อง worry หรอกนะแต่ถามว่าประเทศไทยทำได้ไหมครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็ลองทำดูแล้วกันนะเพราะฉะนั้นคือคุณเห็นช้างขี้แล้วคุณจะไปขี้ตามช้างอ่ะ
ไม่ได้
ตูดมึงเท่ากับมดอ่ะมึงจะไปขี้เท่าช้างมึงก็ตายแหละ
อืม
ก็เท่านี้นะก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่า ตัวของ ทวีเขาจะมีอะไรยังไงออกมาเป็นการแก้เผ็ดกับศาลรัฐธรรมนูญนะเดี๋ยวลองดู แต่สิ่งที่ผมว่าน่าจับตามองก็คืออีพวกหมอที่จะไปยื่นหนังสือให้กับไอ้สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับ อันนี้น่าสนใจว่าเขาจะเอาอะไรเป็นข้ออ้าง
อืม
นะครับแล้วก็มันก็มีการบอกแล้วตอนเนี้ย ในแพทยสภาเนี่ยมันก็มีการพูดว่าถ้ามันมีการวีโต้โดยสมศักดิ์เนี่ย พวกสมาชิกหรือว่าเขาเรียกอะไรกรรมการในแพทยสภาเนี่ย มันจะยังคงมติเดิมไว้ไหม ซึ่งถ้าถามผมผมเชื่อว่ายังคงมติเดิม แต่มันอาจจะมีบางคนที่แบบแกว่งๆอยู่ที่เราเห็นหน้าก็รู้ว่าพวกระดับ ชั้นที่เป็น <laughs>
ก็เป็นข้าราชการในกระทรวงนั่นแหละ
พลอากาศเอกทั้งหลายอ่ะ <laughs> มีพลอากาศเอกทั้งหลายมันบางทีน่าดูคนเหล่านี้บางทีมันมีอะไรซิกแซกเยอะแล้วบางทีคนเหล่านี้ในวงการข่าวเราจะรู้จักเขาว่าเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงเขาชอบ
เออ
วิ่งไปวิ่งมาใส่ไปใส่มาอะไรยังไงคือมันมีพลอากาศเอกหลายคนนะผมไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงบางคน
แพทย์ทหารอืม
นั่นแหละคนนั้นแหละก็จะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่แบบ จ้าบสุดนะคนนั้นจ้าบสุด
เฮ้ยนะถามได้อย่างดิ
ว่า
มาริสหายไปไหน
ใครนะ
มาริสหายไปไหน
มาที่เพลงดิดเหรอ มาที่เพลงดิดใช่ป่ะ
ใช่
ก็ติดคุกอยู่ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาริสรัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะ
อ๋อมาริสอ๋อ <laughs> ไม่ไปไหนยังอยู่นะยังอยู่ มันไม่มีอะไรให้ทำกันนะยังอยู่
ไม่ใช่แล้วทำไมเขาให้มีการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนนะ
อ๋อผมไม่แน่ใจว่าหนึ่ง มีคนบอกประมาณว่าเขาป่วยอะไรประมาณนี้ผมไม่รู้ว่านะแต่ว่าไม่ได้ไปไหนครับนะแล้วก็อ่านนะพูดตรงนี้ก็ดีมันมีการสันนิษฐานนะฮะอันนี้เราสันนิษฐานว่าในการปรับครม.ครั้งหน้าเนี่ย
อ่า
ดีไม่ดีมาริสอาจจะต้องอยู่ต่อนะเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรี
อืม
คือ คนในกระทรวงจริงๆอ่ะผมว่าเป็นรัฐมนตรีได้ไหมเป็นแต่ว่าผมว่าเขาไม่อยากเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากเอาคอมาพาดเขียง นะครับทีนี้ถามว่ามาริส เสงี่ยมพงษ์เนี่ยอ๋อหายไปไหนคือไม่ได้หายไปไหนนะก็เห็นเมื่อวันที่แล้วเนี่ยเขายังไปศาลกับทักษิณอยู่ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็ตอนเนี้ย คือแต่เขาไม่ได้ไปอเมริกาชัวร์รับรองเพราะอเมริกาที่ไปตอนเนี้ยเท่าที่ผมตามข่าวอยู่เนี่ย
ใช่ใช่
นรินีทวีสินเนี่ยที่เป็น Thailand Trade Representative
ผู้แดงอ่า
ไปก็พาคนไปกลุ่มหนึ่งอ่ะไปพบอะไรอ่ะแทมมี่ดักเวิร์ดนะครับ
อ๋อสว
แต่ถามว่าพบแทมมี่ดักเวิร์ดแทมมี่ดักเวิร์ดเนี่ยมันไม่อยู่พรรค
คุณอยู่ในประกาศไหมอะ
มันไม่ <laughs> ได้อยู่ริพับลิกันนะมันอยู่เดโมแครต ฉันก็เลยงงๆว่าโอเคแต่เขาก็ไปมีภาพมีเพิ่มอะไรมาเพื่อที่ผมเห็นนะก็ยกขบวนไปหลายคนเหมือนกันก็ไปคุยกับแทมมี่ดักเวิร์ดแล้วก็เห็นบอกว่าไปคุยกับทางด้านกระทรวงพาณิชย์ของ อเมริกาด้วยแต่ว่าผมก็เลยงงว่าไปคุยกับแทมมี่ดักเวิร์ดเพื่ออะไรวะ
อืม คุยทำไม
เพราะแทมมี่ดักเวิร์ดเนี่ยเขาเป็นสวฝั่งตรงข้ามกับโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบอย่างน้อยๆก็ได้คุยกับสวแล้ววะแต่ถามว่า แทมมี่ดักเวิร์ดจะมีอำนาจไปโค่น สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ ประกาศออกมาก็คือในเรื่องของ tariff แล้วอย่าลืมว่า ตอนนี้ทรัมป์ในพรรคของ รีพับลิกันเนี่ยมันชนะทั้งสภาสูงสภาล่างนะ มันรอดูอย่างเดียวว่าเลือกตั้งกลางปีซึ่งอีกประมาณ1ปีกับอีก1ปีครึ่งเป็นอย่างน้อย1ปี5เดือน6เดือนเนี่ยเป็นอย่างน้อย1ปี7เดือนอย่างน้อยเนี่ย ว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะมีการพลิกไหมว่า เดโมแครตจะขึ้นมา มีชัยชนะเหนือ รีพับลิกันบ้างหรือไม่อะไรประมาณนี้
อืม
ต้องเป็นคือผมก็ไม่เข้าใจคือเราสงสัยอย่างเดียวว่าไปพบแทมมี่ดักเวิร์ดแล้วได้แล้ววะคือโอเคก็ได้ไปคุยกับสว คนหนึ่งซึ่งแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นอเมริกันประมาณนี้ถ้าถามว่าอะไรไง คือ จริงๆผมไม่เห็นว่าเขาไปบอกว่าเขาไปพบกับตัวแทนการค้าของอเมริกาเนี่ยยังไม่เห็นนะผมไม่รู้เขาอาจจะนัดแต่ว่าข่าวยังไม่ออกก็ได้นะครับก็เท่านี้นะก็ไม่รู้แต่ว่าถามว่า อะไรอะมาริสไปไหนอะก็ เท่าที่ผมตามนะเขาไม่ได้ไปไหนแต่มันผมแอบถามบางคนบอกว่ารู้สึกเขา ไม่รู้ไม่สบายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้อะนะคือเดี๋ยวเขาคงออกมาบอกเองอะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะหาใครมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแทนง่าย
ไม่ใช่ที่ตกใจเพราะว่ามันถึงขนาดที่มติครมออกมาเป็นมติครมเลย
ๆก็ใช่ใช่ใช่ที่น้าพูดอ่ะใช่แต่ตอนแรกมีคนถามว่าเขาไปคือถ้าเขาไปปฏิบัติหน้าที่ต่างประเทศอะยิ่งไม่มีทางต้องตั้งใครขึ้นมาแทนเลย
ใช่ไหม ใช่ใช่
ซึ่งโอเคดีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะ
มันต้องทำงานไม่ได้อะพูดง่าย
เออใช่ใช่เดี๋ยวผมลองไปคุยต่อแล้วกันว่ายังไงแบบไหนแต่ว่าเท่าที่ทราบก็ยังอยู่นะก็แต่ว่าส่วนใหญ่คนจะถามไงฮะตอนนี้ทักษิณไปไหน เออ
หายหัวทั้งคู่เลยสรุปแล้ว
ที่น้าถามเนี่ยน้าถามมาริสใช่ไหมแต่ตอนนี้มีคนถามมักจะแซวว่าเฮ้ยทักษิณไปไหนวะยังอยู่เปล่าวะ
เอางั้นหาคำตอบให้หน่อยแล้วกันสองคนนี้
ไปดูกันนะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกัน
โอเคแล้วเจอกันได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ